คัทธนวัฒน์ไม่เคยอายจากเด็กวัดสู่พระเอกซีรีส์วายตรวนธรณี เรียกว่ากำลังโดดเด่นกับบทดิน เจ้าหน้าที่ปราบปรามการรุกล้ำป่าไม้ในซีรีส์วายเชนสตาร์ฮอตตรวนธรณีทางช่องสามสำหรับนักแสดงหนุ่มคัทธนวัฒน์สุขเฟื่องฟูด้วยบทบาทที่เทบาดใจหลายคนอยากรู้จักว่าหนุ่มคัทธนวัฒน์เป็นใครมาจากไหนเคยมีผลงานการแสดงอะไรมาบ้างวันนี้ไปทำความรู้จักเขากัน สำหรับคัทธนวัฒน์โดยฐานะทางบ้านไม่ได้มั่งมีในวัยเด็กเขาเคยเป็นเด็กวัดอาศัยกินข้าวโกบาทนอนอยู่กับหลวงตาที่วัดตึกในตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาครจบชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนกีฬานครนนท์ด้วยความสามารถเป็นนักกรีฑากวาดเหรียญรางวัลมามากมายจนได้โควต้าเข้าศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ระหว่างเรียนที่มหิดลเขาได้มีโอกาสชิมลางในวงการบันเทิงเริ่มจากเข้าร่วมประกวดสามเวทีและถือว่าประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่อสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเวทีเอ็มออร์แบงคอกสองศูนย์หนึ่งเก้า นอกจากรางวัลเงินสดเขายังได้รับทุนการศึกษาถึงระดับปริญญาเอกจากเวทีนี้ประสบการณ์ในวงการบันเทิงทั้งเดินแบบไทยแบบโฆษณาเคยมีผลงานแสดงละครแม่นาคพระโขนงรับบท แจ้ และเคยร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องตีสิสก่อนที่จะมารับบทนำในซีรีส์เชนสตาร์ฮอตตรวนธรณี โดยคัทได้เล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ฟังว่าผมรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ถึงแม้เราจะมีจุดกำเนิดมาจากเด็กวัดธรรมดาคนหนึ่งกินข้าวโกบาทนอนอยู่กับหลวงตาในกุฏิที่วัดตึกจังหวัดสมุทรสาคร แต่มันเป็นจุดเล็กๆที่สั่งสอนอบรมผมหลายๆอย่างผมไม่เคยลืมบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนจากที่วัดเพราะมันทำให้ผมมีปัจจุบันนี้ทำให้ผมมีโอกาสเรียนในสถาบันการศึกษาที่ดีมีงานทำโดยที่ไม่ต้องไปรบกวนครอบครัวเพราะผมก็รู้ว่าที่บ้านอยู่กันด้วยความยากลำบากซีรีส์ตรวนธรณีเป็นผลงานเรื่องแรกที่คัทได้รับบทนำผมต้องเตรียมตัวและพัฒนาตัวเองเยอะมากเพื่อลบคำสบประมาทต่างๆนานาการถ่ายทำที่แสนทรหดในระยะเวลาปี ว่าพอมาถึงวันที่ซีรีส์ on air ในทีวีช่องสามผมรู้สึกตื่นเต้นและดีใจที่สุดหวังว่าแฟนๆซีรีส์วายแฟนคลับจะให้การต้อนรับ และสนับสนุนคัทนะครับ นอกจากนี้คัทยังเผยถึงบทบาทตัวละครดินที่ได้รับในซีรีส์เชนสาวฮอตตรวนธรณีว่า คาแรคเตอร์ของดินในเรื่องจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่กล้าคิดกล้าทำไม่เกรงกลัวใคร แต่รักใครรักจริงส่วนตัวชอบตัวละครดินมาก เพราะเป็นตัวละครที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจและความกล้าแสดงจุดยืนของตัวเอง เชนสาวฮอตตรวนธรณี เป็นเรื่องราวของหนุ่มหล่อเท่ที่หลงใหลในธรรมชาติหลังจากเรียนจบดินตัดสินใจมาเป็นเจ้าหน้าที่ปราบปรามการบุกรุกป่าไม้ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็ได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเคนเรื่องราวความรักของเขาทั้งสองกำลังไปด้วยกันได้ดี แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ของเหล่าคนมีอำนาจที่ต้องการจัดการดินด้วยไปขัดผลประโยชน์ทั้งดินและเคนจึงถูกล่า ติดตามชมซีรีส์เชนสาวฮอตตรวนธรณีทุกคืนวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที ทางช่อง สาม ดูทีวีกดเลข สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม พลัส